นึ่งข้าวเหนียวไปให้เด็กๆที่ซ้อมรำ นึ่งข้าวเหนียวไปให้เด็กๆที่ซ้อมรำนะคะ ที่นอนที่โรงเรียนวันนี้ นึ่งข้าวเหนียวค่ะ พออันนี้เขาจะเรียกว่าหวด ตัวนี้จะหวดนะคะ ก็จะมีการอย่างนี้ด้วย กลับด้าน ภาษาอีสานจะเรียกว่าซิกนะคะ พอมันสุกแล้วก็โยนลงไปตรงนี้นะคะ โยนลงไปตรงนี้ก็เอาน้ำล้างมือแล้วค่ะ ล้างมือแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะพาย ภาษาภาคกลางเรียกว่าเอาไม้พายมาพาย ให้ไอน้ำนี่มันออกก่อน ไม่งั้นมันจะชื้น แล้วมันจะกินข้าวเหนียวไม่อร่อยนะคะ ก็อย่างเงี้ย ภาษาอีสานเรียกว่าส่วยข้าว ส่วยข้าว อันนี้เรียกว่าไม้คัดด้าม ไม้คัดด้ามนะคะ เนี่ยก็จะอย่างนี้ เด็กรอกินก็เลยรีบ พรุ่งนี้เช้าด้วย เผื่อพรุ่งนี้เช้าด้วย อันนี้เขาเรียกว่า ส่ายข้าวก็ได้ หรือส่วยข้าวก็ได้ แต่ภาษาอีสานจริงๆเรียกว่าส่วยข้าว อันนี้กระด้งนะคะ อันนี้เรียกว่าไม้คัดด้าม กระติบข้าว พอให้หายร้อนสักหน่อย ถ้าเอาใส่ลงไปเลยมันจะร้อนมาก แล้วมันจะทำให้ข้าวชื้นนะคะ ก็จุ่มจุ่มจุ่มน้ำอย่างเงี้ย จุ่มจุ่ม อันนี้เรียกว่ามวยนะ ก็ปั้น ปั้น ปั้นนะคะ ปั้นตั้งแต่ตอนอยู่ในกระด้งเลย จุ๊บ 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 โอ้ย โอ้ย ทำไมมันร้อนจังเลย จะโชว์สักหน่อยเนี่ย เป็นใจหน่อยสินะคะ นึ่งข้าวกล้องไปให้เด็กๆ ถ้าวิธีการอย่างนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ มือเราปั๊บ อย่างนี้เห็นไหมคะ เนี่ย อึ๊บ อย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่ใช่ข้าวเหนียว ข้าวขาวอะนะคะ มันเป็นข้าวกล้อง ก็อยากให้เด็กกินอร่อยอร่อยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยจะมีให้ไปสองกระติบ ให้กินพรุ่งนี้ด้วย เนี่ย ตัวนี้ครูข้าวฟ่างมารับ เนี่ย เห็นไหมคะ ปึ๊บ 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 นี่ มาดู เต็มกระติบ เต็มกระติบนะ มีทำพะโล้หมู หมู 3 กิโล ไข่ 15 ฟอง เด็กแปดคน อันนี้เสร็จกิจกรรมของการนึ่งข้าวไปให้เด็ก เราก็ทำอย่างนี้บ้าง ให้มันออกจากมือนะคะ ยังติดข้าง นี่คือข้าวเหนียวร้อนๆ นะ ข้าวเหนียวร้อนๆ